มันหมด มันปลายามนี้ยามนั้นมันก็ลงยามยามนี้
ตามมาแล้ว
อยู่บ้านหลังนั้นได้เห็นตากปลาเลยเลยเนาะ
มันลง
เออ
ยามนั้นก็ห่วย เราเลี้ยวเบื้องในน้ำมันมันเป็นไฟลอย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 มันกัดไฟไปเลยโอ้ม่วนตอนนั้น
เนี่ยยามนี่บ่ปานใดเนาะ
ยามนี้เราปุ๊บ จะเอาลงมองเอาลงชื่อๆ
อยู่อยู่อัน อันนั้นน่ะบ่ได้นั่นบ่
นะ
อยู่วางยังบ้านยังเงินมีเพื่อนมีผายไง
จะ ทางขึ้นก็พุ่นอยู่เพิ่งเท่านั้น
บ้านกระหลัง
มันตัวประกอบได้เลย มันขึ้นอยู่เพิ่งมันเด้ ถ่ายทอดได้
เนี่ย
ปลา
ไป
ปลานี่แล้ว จากปลาอย่างลายแนวปลา
อื
ไอ้เจ้ามันจะคือคนตกแห้งขนาด
ม
เรามักสิบโลเขาขึ้นให้สิบโลมักตัวใหญ่เอาขึ้นให้ตัวใหญ่มักหน่อยเอาขึ้นตัวน้อย ใช่ครับเอ้ยสมัครเลย มันขึ้นอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ เอามองกัดเอาเป็นมันขึ้นยากยากยากแล้วมองกัดกัน มองกัดก็ได้กิน
น้องลอยเลี้ยวเห็นหน้าผัวแล้วมันยิ้ม มีหยังวะ
อย่าปลาแห้งนะลูกเขาสินอน
มีหยังนี่ครับ
รอลูกเขาสินอน
เห็นหน้า
ว่าก็บ่ได้ยินหยังหรอกฝนตกป่านนี้น่ะ
เห็นหน้าผัวแล้วยิ้มยิ้มน้องลอย ผมเท น้ำท่วมบ้านน้องลอยแล้วพี่น้องเลย เกิดอะไรขึ้นกับบ้านน้องลอยก็ไม่กัน น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมแล้วจะไปนอนแท้กัน คนพอได้ยินได้ก็ตายซื่อๆ ตายซื่อๆได้นี่พอได้ยินเสียง ไอ้เกิงบอกว่าว่าได้ไหม
ต้องให้เขาเอา เอาตู้เอาเอ็มมาต่อว่ามันดังโคตรขนาด เนาะ
แต่ลำโพงบ่
เออ
แต่ลำโพงบ่รถบ่
สิพรกับเมียบ่
ก็เราได้ทำเนาะ
น้องลอยเคยพรบ่
เอาละมันจะอยู่ที่บ้านมันเวลาเป็น
แม่นว่าแต่กี้ว่าคือว่าพรเกี่ยวกันอยู่กับผัว
ช่วยก่อนช่วย
เอา
เห็นยังมันเนี่ยพากันลุกไปรถบาทเดียวบัด
ผัวก็ไปเมียก็ไปห่วยเป็นอย่างนี้นะ
เราก็เมื่อนั่งแล้ว
ให้ผมเจอ อืม แม่นม้อยเกิงไปพร งานบุญว่าจะเป็นทหารก็ต้องพร
เสื้อปลาตะไคร้ยัง
สิไปอยู่บ่ก้านกบให้เมียกินมาแดงนี่
ไป
ไปบ่
ไป
โอ้เพิ่นชื่อหัวโคมให้ได้เพิ่นว่าว่าบ่มีหัวโคมตะกี้เนาะ
เอาลาสุหินเลยตกมันเหนื่อย
ฮะเห็นอยู่บ่
โอ้ยแต่ว่าใหญ่มันคืออ่ะใหญ่แล้ว ได้ห้าหกโตนี่ก็
คอยได้ยังบ่เห็น
ตำตำนี่แล้วสามนิ้ว
อืม
สามนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว เรือเทือมันสิจะสิได้สามนิ้ว
เออเอาตัวใหญ่ๆรถไว้ข่อยมื้ออื่นข่อยสิซื้อเอา เด้อ
เออทำมันได้
ตัวใหญ่ได้เมื่อผัดกะเพราได้กบใหญ่
เออทำมันได้ เอาจ้ะ นี่หรอ
ไม่น้องลอยกินน้องลอยกินตัวน้อยกินเขียดหมูน้องลอย
นั่งไกลผัวตี
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับ
มันมีกระจาย
มันบ่เห็นนี่
ตัวใหญ่คล้ายตัวใหญ่
เฮ็ด
บ่แม่นตัวใหญ่หันป้อยตัวน้อยหันเฮาเอ้า
คือสิปล่อยตัวใหญ่ ปล่อยปล่อยปล่อยบ่
ว้าวปล่อยไปตามโต๊ะ
เจ้าเอาหยังคุบเอาน่ะ
จับมันที่มือเหลียว
เอาบ่มีนางคุบบ่ใช่
เอ
นางไปหาก้านนะชื่อนี้
อ บ่มี
ถือแต่ผ้าบ่
ป่าของทุก
นางเชื่อเห็นปลาเห็นหยังติ
บอกว่าได้ได้ไปตามโคก
เป็นหยัง
ว่าว่าได้ว่าไปตามโคกตามพนง มันคือหินงูคู่กระปอมจะเอายังมาตีเอายังมาพัน
มาค้อนมาได้ใส่รถตึ้ม
เอาไม่คอนตึมก็จะเอายังพันใหม่ฮะ จะเอามือนี่บ่พันวันนี้มีสิเขาบ่
อ๋อไม่โครเครบ่มีบ่
มันบ่มีโว้ย
อ้าว
บ่แหก
คนน่ะรักหัวเราเป็นหยัง
เอา จะทะได้เทื่อเลยเฮาเห็นงูหาจับไหมเบิ่งมันไปแล้วเหยียบอาลาดแล้ว
อันนั้นแหละพาพาโลด
ตัดไม่ตัดหนึ่งใครแน่
บ่
อื
อืม
ม แบบนี้นี้เอง
ข้าเป็นชื่อโคมให้ไปจักเทื่อแล้ว
โอ้ยเจ็บอะไรคือตามเมีย
หลายเทื่อแล้วเนาะ มาเห็นเทื่อนึงเห็นกบใหญ่น้ำกระถางซีโตตอนนั้นเนาะ
อืม
ในในกระลุม
ตัวใหญ่คือกิน
ไปกินแม่น่ะดีบ่กบตัวทำทำนี่นะ
เออสมัน
ใครว่า
เอ้าเมียจะบ่
เมียจะเป็นคน
บ่คอยว่าซำนี้นี่ซำนี้
อย่าไปอย่าไปออกเลยมันบอกปานนั่นดอก ได้
เอ้าเหรอ
เอาอาจกไปยางก็เลยมันไปอาจกเต็มหมดเลย
บ่ไล่กบใหญ่หรอแล้วว่าซ้ำนี่มื้อน่ะเนาะบ่จ้อย
ช้ำคนน้อย
อ่า
ไอลีน่ะ
ฮะ
ไอ้ไงลี
ใหญ่ดีบ่
แม่นว่าไอ้เกิง
ง่ายก็ง่ายธรรมดาเฮ้ย
ว่าโอ้คำใหญ่ซำนี้ฮักขานบ่ได้หรอกเขาว่าเนาะ
แม่น
กระดูกมันนี่คือสิซำนี่กระดูกมัน
ว่า
เนาะ
สำนีรู้แล้วดู ฮะ
ไอ้บุญเกิงในตัวเมียมันก็ใหญ่อีกแล้ว
บ่เราบ่ได้ตัวเมียเราผัววะ
อย่าถ้าเราไม่ยอมมันเหาะคือ
ปะไปเลยอันไง
อันอยู่ไม่ยอม
คือปะได้ไหม ไปเลยจะไปสอนไป
เจ้าเจ้าอยากกินมีย่างตอนเล็ก
สิ สิไปชอนบ่
อ่า
มีของ
อามาอันไม้ข่อยน่ะคำใจสิไปชอน
ถือไปเลยไม่ฮะ
บอ
บ่บ่ไม้ข่อยเปียกแห้งเด็กแล้ว ไปสิชื่อไอ้คอยบัตร
หาเนี่ยให้ประตูนะเรา
มันอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อไงน่ะ
เออ
เราเรา
ก็được con
บุญมีก็ให้เกิงอยู่นะเอาไปจะไปเบิดกูคน
อายุในเรื่องที่พูด
ตอนนั้นลูกตื่นมาแห้งเต็กเดี๋ยวมัน ต้องค่อยค่อยท่าพลเช้าอันนั้นน่ะชื่อไดนี่จังน้อยค่อยก็เมื่อแล้วก็บ่จอย
อืม
ข้าวก็มาหากสามโมงสี่โมง
สามโมงบ่เดี๋ยว สี่โมงแห้งเนี่ยเนาะบ่จอย
เออสิมึงกันแล้ว
มืดมากคือเก้า
บ่มาแล้วบัด
แต่ว่า
บ่
มามาเอง
บ่มา
มา
บ่มา
มา
เป็นยังจังไห้มา
มาม่วนว่าวเจ้าว่าวตลกตะเล็ก
ตลกแน่ไหน
คอยม่วนน้ำเจ้า
เนาะ
ว้าวเจ้าไม่ได้อยากไปเรื่อยๆเจ้าไม่เห็นอยากนั่งไว้อยู่นะกับเรา
นี่เนี่ย เจ้าบ่อยากนั่งต่อเนาะ
เออ
บ่เฮาสิเมื่อนะจังมานั่งนะพวกนี้เนาะ
ป้าตัวเบียดคือกระป๋องเลย
ไอ้เกิงไอ้เบียนเนาะ
แบบนี้แหละเขาอยากนั่งนำมาในนี่แหละ
อ๋อ บ่ให้เจ้าอันหัวนะเนาะ
เออ
เจ้าหน่อยเจ้าบ่หัว เอฟซีให้ได้ต้องเบ้าต้องหัวนำกันได้คนเฮา
คอยนั่งจนเมื่อย
คอยคือกันกันเมื่อ
เมื่อยบ่
อืม
เมื่อยยังเฮ็ดเวียกกันหรอกเมื่อยนั่งอยู่ซื่อสิสิเมื่อย
ให้ไปซื้อเมื่อ
ทำเฮ็ดเวียกนั่นเมื่อย
บ่เขาบ่ได้เมื่อยเห็นเลย
เออมื้ออื่นไปตัดตักหัวมื้ออื่นนี่กำมาบ่เมื่อยนี่
เออ เจ้าเป็นผู้ตอก
ตอกหยัง
ตอกเรา
ตะปูอะไร
เออมันบ่ยากหรอกตัดมาโลด
น่ะ
เดี๋ยวสิตอกให้หรอก
เออนะ
มีบ่คนตีเจ้าน่ะ
มีแล้ว
นี่
อ่าแม่นของเจ้าบ่คือของกลาง
สร้างก็อยู่นำกันนี่แหล้ว
อ่าเด็กตะปูกระดาบลายตัดมาตัดมาพังขึ้นก็ตอกตึ้มใส่ก็เดียว
ตอนนี้ว่าว่าวปากหันว่าวเขาดึง
เอาคำไม่เจ้าคำไม่จะตัดมาเนาะบ่จ้อย
เออ ของเจ้าเครื่องคมมันแป๊บเดียวได้
อ่า
คือเฮือนนี่นี่แล้ว
มาดูว่า
คำเจ้าตัดไม้มาน่ะมันบ่ได้ยาก
ไม่รู้
แม่นละว่าน้องลอย
ดู
เออเห็นว่าของฟอนุชน่ะ เรามีแป๊บเดียว
เออ
เครื่องเราครบ
บ่ได้ว่าแป๊บเดียวนี่ก็ลายมือเติบ
โอ้เราก็คอยเห็ดไป
อ่าอันนี้ก็เฮาก็คอยเฮ็ดไป
ต้องตัดมาเถอะเด้
มันลายสมองมันแม่นว่าปั๊บปั๊บปั๊บ มันเฮ็ดแป๊บเดียวมันบ่แล้วดอก
ปั๊บ
หันเจ้าเฮ็ดแป๊บเดียวเฮาบ่อยู่บ่ทีเอ้า
โอ้อย่าว่านะ
ปั๊บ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 เขาเดียวอันลายชั่วโมงนะบ่จัก
โอเค
แม่นว่าน้องลอยปั๊บปั๊บปั๊บแล้วรถติ
ต้องตัด บ่ฮอดชั่วโมง
ว้าย
ทำไมมาครบนะ
แม่นว่าน้องบุญเพลง
เอาหัวหอมๆจำนี่บ่บ่ฮอดชั่วโมง
เออบ่ฮอดชั่วโมง จักนาทีประมาณ
ประมาณนั้น ครึ่งชั่วโมงนี่ก็ได้แล้ว
น่านั่นนั่นแล้วจะว่าเขาเดียวปั๊บปั๊บปั๊บมันบอกแล้วดอกเขาเดียวมาเขา
เอาตอกเล่มหนึ่งได้ปั๊บนะบาทหนึ่ง
เอา วิกวัด
แล้วก็แม่นอยู่ดอกมา
เนาะ
ตัด
ไปตัดทิ
มอวิก หลักหัวนี้
หลักเอาหัว
ฮะ
แล้วจะเอาน่ะจะหน่อยก็บริยูเฮือนนี่แน่
ตัดทิ้งตัด
โอ้
ไปเอาของเพิ่นเพิ่นให้หัวเด้ เพิ่นมาตัว
เจ้าเห็นแล้วว่าเขาป่าใหม่อยู่บ้านไตเจ้าเห็นนี่นะ
อ่าตัดใช่ใช่
อ่า
ไม่
ไม่น่าเจ้านี่
ไม่
เออนาเจ้าก็มีอยู่เสีย
เออ
มีอยู่นะ
เออ
นี่มาไหนที่นี่ก็
อยู่บ้าน
เออ
ไปไกลนะ
อยู่บ้านไตหันเขาไปปรับใหม่เท่าไรสิบแปดล้านเนี่ย
สิบ
แต่หน่อยเพิ่นมาตรวจ
สิบลำสาวลำสิบห้าลำนี่ก็ครบพออยู่มั้ง
แม่นนะ
เรือ
หลักหัวนะอันนั้นไหนหาวมันซื่อ
อืม
ไปตัดไม้วิกเขาเจ้าเขาไม้นั่นเป็นเงินเป็นคำได้มาอิน
ไอ้เก่งโดนรถแล้ว
เขามาตรวจเบิ่งเอ้าพวกพวกนี้คือมีแต่ไม้วิกแต่ว่านี่ มาตรวจเบิ่ง
จะน้อยเขาคือคือเจ้าเนี่ยจะน้อย เงียบ เงียบเขาส่งไปมืออาณาอยู่อันหัวหน้าเพิ่น
ทำไมห้าว ไม่ห้าวไม่ตายนั่น ได้อยู่ ทำตัวนี้
บ่ได้ไม่ตายหันจะว่า
อ้าวเขาเอาอยู่แท้นะ
ย้อนไม่ตายหันแล้วเขาเอาหัน
เขาเห็ดเขาเอาอยู่เขามันตายมันดมมันยัง มันบ่เป็นหยัง
วันนี้เขาเห็นเจ้าเกเกไปเกไปเขาว่าไปเอาตัวไม่ตายไม่ปิ้นเจ้านี่ก็ตัดไปทันเจ้ามันไปทันคนไหนเขาว่าแล้วเจ้าจุกเจ้าชีลีกทางใด อืมมีบนลีกบ่
แสดงว่าเคยโดนมาแล้ว
อืม
เคยโดนมาแล้วบ่
บ่ได้ยินหมู่ว่า
ได้ยินหมู่เว้า
โดนบ่โดนก็ได้ยินนะว่ามันไปสายนั่นอยู่แล้ว คอยทันเจ้าก็เจ้านั่นแล้ว แล้ว
ไม่น้ำนาเจ้าของบูธบ่อยากบังเขาลุดชุไปหันก็ไล่นะดักหัวมันชื่อหยัง
เออ
ของแถวเขาลุดบังว่าเชนเดิน
ข้าวบ้านเขาฉลกตัดเอาไปอะนะ
ไม่หยัง
ไม่เปื่อย
อืม
ตัดเอาไม่เปื่อยแล้ว
ไม่ไผบ้านไผวินบ่มีบ่มันยังไผมันยังบ่มีบ่
เออหาได้เยอะให้ป่ะเลยป่ะเดี๋ยว
นี่ไม่สำคัญเขานะ
ยังไผยังของของเขา
ฉัน
แต่ว่าห้องเจ้าได้ถามห้องเจ้าได้เดี๋ยวนี้ทำไม
ครับ มันบ่
เจ้า
น้ำนา
มีหั่นแหละคันมีเฮาสิอันนั้นบ่
บ่แต่เก่าแบบว่าคนอายุ สี่ห้าสิบปีเลย
จังปุ๊บ
บ่มี บ่ว่าจังปลูก
ปลูกไว้แต่โดนแล้ว
อ่า
ปลูกไว้แต่โดนเขาว่าสิบปียี่สิบปีนี่เขาก็ให้ปลูก
เป็นหยัง
เขาว่า เขาว่าอายุบ่ยืน
โอ้ยไปสิว่าจักเทื่อเนาะ
อืม
ปลูกแนวกินมันสิว่าอายุบ่ยืน
น่ะ น่ะมันคืออะไรแบบพวก
ถ้าปลูกแนวกินนั่น
คัน
ยืน
บัดบัดคอยอ้ายหันของอ้ายคอยหันปลูกอยู่หน้าพุ่น
อ่าฮะตื่นเด้
เออแล้วก็
ตื่นเด้
หนูอะไร
กินมวยกัน
หนูอะไรหนูนี่กันหนู
คำปลูกแนวกินนั่นมันบ่เป็นหยังดอกคำปลูกแนวกินบ่ได้หั่นมันอายุบ่ยืนเนาะ
ก็เดือน
อืม
คำปลูกแนวกินได้แต่มันกินน่ะมีแต่สิตุ้ยสิปี้ไปมื้อนะ
อืม
แม่นบ่น้องโดด
นี่
ได้
นี่เด้ คนนะเนาะ
จังคืนนี่จังมุ่งมันนอนเล็กน้อย
มันนอนแต่หกโมงนะเขาไม่ได้นั่ง
จังคือได้กระตื่นนี้
ว่า
บ่ได้ตื่นได้บ่
บ่ได้ตื่นเขา
แต่แจ้งคุณบ่จึงตื่น
มันยาม
ขอยาหนึ่งน้อยจิบ ตีดูทองมันสิตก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 
ตีเบื้องท้องมันวาย
มาจอยเออ
ตีท้องมันไม่เร็ว
มาจอยทางบ่
อืมพังพังเออเว้า
บ่แล้ว
ซื้อให้ยายเด้อกับวิกนั่นเด้อ
ชื่อให้ยา
โด ให้ขนมขนม อีกอันนี้ เดี๋ยวบอกว่ายังอย่าลืมนะ
อย่าลืม
ให้เจ้ามามื้ออื่น ซื้อให้ได้ยา
บ่มาดอก
เจ้าอยากได้ดุบ่
จะอยากได้ดูคน
<laughs>
ได้
ประมาณดอก
มาแล้วเจ้าอยากไล่นั่นอยากไล่นี่
อยากได้นี่บ่
เออ
ภาพเล็กน้อย ดูมาติดทอง
เจ็บท้องนะไอ้มันอยู่ชื่อๆว่ามันเจ็บท้องหาเว้าไป
ยายามันติดทองคือยา
ย่านพุ่นมันเจ็บก่อน
อยากเว้าก็บ่เป็น คอยให้เจ้าซื้อเพื่อไว้ย่านลูกคอยเจ็บ
แบบนั้นเลยไม่ได้ใช่เจ้า
แนวนั้น อันนี้อยากคอนั่นคอนี้เขาบ่มาจะได้เขาให้หันเฮือนเจ้า
เนอะ
อีหลีได้บ่ได้ว่าตัวได้เรื่องนี้ได้อะกู
แนวเห็นเจ้าเห็นอยู่บ่ที่ผ่านมา
กูบ่เห็นจะหน่อยไปหมู่คอนั่นจะหน่อยไปคอตัวนี้จะหน่อยไป
ฮะ
มาด้วยยา
เจ้าจักอยู่บ่
คอนั่นก็
ความมือ
โว้ย
เอามายังคือนอนลงเอามาไหมก่อนอาจจะไปนอนข้างล่างลงอ่ะนี่
มือแล้วปะ
เอาไหมมา
มือหนัง
น้องเราเป็นยังนั่นน่ะ
อาการมือขึ้นได้อผัวเจ้าให้ยาแล้วบอกกิน ให้ยาแล้ว
นั่นแหละเขาว่าจะไปคอนะนั่นบ่หาย
มันจะเป็นยัง มันบอกจอง
แม่นอยู่ดอกเจ้าว่าบ่เป็นหยังปากเขาหันเขาเอาดีใจเขาหันเจ้าบ่เห็นน้ำลึกซองใดใจคนซองบ่เห็นนะ
แม่นบ่
อืม
เอาแล้ว
อ๋อไอ้เกิ่งหูจักยื้อ
ชื่อยาชื่อเร็ว เขาจะเป็นยัง
แม่นอยู่ดอกปากเขาว่าบ่เป็นหยังเป็นมันเทื่อโมว่าว่า หาเงินบ่ได้หาให้เจ้าได้พัดว่าอีก
เจ้าบ่ได้อยากได้บ่จัน
เออหันหมู่ให้ล่ะเฮาเอาเรื่องคอนี่เฮาบ่คอ
บ่ บ่บ่ได้ขอบ่
อือ
อะ
หันยืมน่ะยืมโลด
บ่ แต่นั่นคือบอกว่าอยากได้รถไถตอน
อ้าว คันว่าอยากได้อะอยากได้ คันหมู่ซื้อให้ก็เอาหมู่บ่ซื้อให้ก็อย่าบ่นั้น
อ้าวเมียเจ้าคือกันเนี่ยเราก็เว่าซั่นซื่อ ไอ้สิถือเราเราหูเราเว้าไปซั่นจะได้มา
อืมเราเอาตามภาษาของเรา
เราเว้าธรรมชาติเรา
ลูกเราเจ็บท้องก็มันก็บืดดอก
เนาะ
เมดระยะเขาชื่อมาเมื่อนั้นน่ะ
โอ้ยหมดเลย
เอาให้กินแบบได้น่ะคือว่าซื้อมาคือเบิดไว้แท้ไม่เกอ
แม่นอยู่ดอกเจ้าเว้ามึงเทื่อหมู่กูหมู่สิเว้าอีกว่าหมู่
ฮะ
บ่ยาทานี่เลย
คอนั่นคอนี่
ฮะ
ยากับวิกนะ
อย่ากลับ
ทา
อย่ากลับวิก ไปทางเอาไม้วิกนะอย่ากลับวิก
บิ๊กทาเล็กน้อย
วิกทาเล็กน้อย แบบ
เด็กน้อยเป็นหวัดเป็นหยังกันนะวะ
มันเป็น
เด็กน้อยเป็นหวัดคัดจมูก
ทองเจ็บแทง
คำว่าท่าท้องเด็กน้อยยิงท้องนะมาหาหิ้ง
อืม
อันนั้นนะ ทำวิกนะเด็กน้อยเป็นหวัดมันแบบอยากจามอย่างอย่างนะเอาท่าแต่มันติดคืนกินว่านะ
อะไรอะไรมันเป็นวิก
เอิ้นวิก คำว่าท่าท้องตบปุกปุกนี่มาหาหิ้ง
มาหิง
เออทาทองนี่แหละ
แมน
น้ำมันสีดำๆแม่นแม่นแล้วเขาถ่ายนะ
เออ นั่น เออ
อาตาเขาลานให้ทำเป็นแก้วขวดแก้วแต่ว่า
แมนเป็นขวดแก้วก็มีเป็นอันนั่นก็มี
เชื่อหน้าเธอเหรอ
บ่ขวดแก้วมันเป็นน้อย
แมน
บอกเธอเหรอ
ๆนะ
เป็นแบบลูกกิ้งหันก็มีแบบถูถูถูท่าท่าไปโลด
เชื่อไหนค่ะ
มันก็มี
มีคือกัน
แต่น้ำมันมันตัวดำๆแม่น
แมน
แม่น
จักอยู่ก็ยัง
เออแต่ยังว่าวิกวิกวิก
เว้าเออ
บ่เฮาบ่จักว่าชื่อมันแนวใดนะ
บ่จักชื่อมันบ่
แม่นมีแต่เขาจับเอานี่ตัวนี้แล้ว
เออ เออ ถามเพิ่นเด้ออันนี้แม่นหยังสิเด้อบัดนี้เด้อ ต้องถามนะชื่อไว้ชื่อมัน
จื้อก็จะเว้าก็ยังบ่จื้อเด้อเดี๋ยวนี้
นะ
น่า
ยังบ่จื้อเด้
เอาแล้ว คือสิชื่อยากแท้
ยากเขาฟังเบิ่ง
บัดแนวอันให้ชื่อแนวบ่ให้ชื่อคืออยากชื่อแท้
บ่
แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
ย่ายังจะว่านะ
เอ้า
มหาหิงบ่
ยามหาหิง
มหาหิง
อ่า
อย่ามาอย่ามา
โอ้ไปดูทิพย์ได้บ่จอยนะ
ว่าจ่อยแฮงหนักกว่าเอาไปน้องเอ้ย
มาหาหิงนะ
เอาเอา
มาพี่มาพี่ก่อนหยุด
เอาไปยัง
ฮะ เอาช่วยพรให้เจ้าก่อนแม
อ้าวอ้าว
่
เออ
อ้าวลุกลุกอ้าว
ก่อนที่เราต้องอวยพรก่อนเนาะ
เออ
เอา
อ่าให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้
เออ
เอาให้คุณไป
อย่ามีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานพันให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนไปทางใดให้ซื้อเหือไปถึงเนื้อซื้อเงินซื้อทองเด้อเบาเวียงเด้อเบาจอยเด้
มอเวีย
สาธุสาธุ
สาธุเนาะเออ
ให้ถือเลขหกโตเด้อเจ้าเด้อมา
อืม
โอ้ชื่อชองโตกับพ่อโลดคำว่ามันแม่นอะดีอันศูนย์แปดจะบ่นะ
แรงเด้อ
ว่าใหม่เด้อ
อ่ะ
ศูนย์แปด
แม่นบ่
แมน
เออได้มาหาหิงกับบิ๊กไงเจ้า ได้จ้ะ
กับมันถึงได้
โอ้แหมักชิปเลยนี่
บ่
มันบ่ถึงมักซิบก็บ่ได้เด้
เออ อ่าสบายดีพี่ก่อน
อ่าสบายดีสบายดี
สวัสดีเอฟ
อ่า
อ่าอยู่ดีไม่
ซี
อ่าอ่า
อืม
เวียง
ซองเถื่อกันสบายดีเนาะ
จอย
สบายดีอยู่นี่แล้ว
เข้ากินนี่เจ้าไว้พรบ่แม่นเจ้าอัน
<laughs> บางทีอวยพรอ่านอ่านอย่าเผาแก้ได้
สบาย อ่า
อ่า
ข่อยยังบ่ได้ มือป้าเลยเด้อ
เดี๋ยว
เด้อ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 เอาอยู่ดีมีแฮง
เนย
เมื่อฮอดเฮือนฮอดซานเด้อบ่จอยเด้อ
เนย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 
เมื่อแล้วจะปั๊มเมียเจ้ารถมาเลย
โอ้
ไอ้เก่งวะ
โอ้จะพอแล้วกัน จะพอแล้วกันน้องลอยยังว่าโดนปั้มเมื่อคืนนี่
น้อง แม่นว่าน้องบุญเฮง
คือว่าโอ้
แม่นว่าไอ้เก่ง
ยตาย
มันยังก็
แม่นว่าล่ะก่อนยังไม่ได้ปิด
น้องลอยว่าว่าโดน
อ๋อ
ด้วยนี่
โอ้ยจะปิดแล้ว
ปิดด้วยนี่
น้องลอยว่าโดนปั้มว่ะเมื่อคืนนี่ว่ะ
อ๋อ
บ่ได้
บอกความจริงแม่เก่ง
โอ้แม่นบอก
บ่ได้นอนนำกัน
คือบอกคือบอกว่าจอยปั้มรถจ้ะบอกเราเห็นยัง
เออ
ถ้าปั้มมือก็ยังบอกเรา
ว้าวไอ้บุญเก่งนี่มันธรรมดาปานนั้นเราคนอื่นนี่นี่
บ่เขาไม่ได้ปั๊มไปดอก
มีแต่เมียปั้มเด้
บ่เมียก็ไปที่เมียเขาไปที่เฮาเฮ้ย
เนาะ ว่าอยากซื้อได้เก่งเอ้ย
วัน
แม่นแม่นว่าทำบุญเพลงแม่นวะ
เออ
แม่นวะ พ่อจะบ่ได้ปั้มแม่บ่
เออ
<laughs> เราคนเพลงก็เก่าเอา
มามาอื่นบ่บ่จอย
เบิ่งก่อน
มาเด้อลืมเด้อบ่จ้ะ
เออ
มาเวียง อย่าลืมนะมาเวียง
เบิ่ง
นี่วันนี้มามามา
ตก
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
หาสิบหกนาที
อ่าทำโอ้ยยังกินข้าวกันได้ยังไม่ได้กินข้าว
นั่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้กินข้าว
อืม บ้าน
อันนี้เด้อย่างเด้อบ่จ้อย
ไอ้เก่ง
เด้อย่างไงคอยป่ะ
เชื่อบ่าวยังได้ นี่แหละพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเลยเนาะไก่จะกินข้าวหรือบ่กินไก่นายบุญเกิ่ง พี่น้องเลย จากประเทศเดียวได้ โอเคเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อุกแบะ